สวัสดีครับ เจอกันชิวๆนะบนรถนะระหว่างทางขับรถกลับบ้านนะครับ ก็มาคุยเรื่องเบาๆที่หลายคนสอบถามเข้ามานะเกี่ยวกับการ เลือกซื้อกล้องดูดาว อาจจะเน้นไปที่มือใหม่แล้วกันนะครับเหมือนเช่นเคยนะก็จะพาไปที่ แอปซื้อของยอดนิยมของพี่น้องชาวไทยนะก็ เลือกเป็น Lazada เหมือนเดิมนะวันนี้ก็ขออภัยที่อาจจะภาพสั่นสะเทือนแล้วก็มีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะนะ ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับก็ดูแล้วเนี่ยตลาดกล้องดูดาวใน ในในตลาดในแอปเนี่ยนะครับ ดูแล้วยังไม่ค่อยมีตัวไหนที่ คือยังยังไม่มีตัวเลือกเยอะเท่าไหร่ยังเป็นตัวเดิมๆอยู่เป็นรุ่นเดิมๆอยู่แต่ว่า มีราคาเปลี่ยนนะ อันนี้ขอนำเสนอก่อนเลยนะครับว่าเป็นเอาตัวแรกเนี่ยเป็นตัวนี้เลยนะครับยี่ห้อ Celestron Power Seeker แปดสิบ อี คิว นะครับ อันเนี้ย ลดราคาลงมาแบบว่าน่าตกใจมากลดราคาแบบน่าสยองมาก <laughs> จากเป็นหมื่นเนี่ยเขาคือเขาเคยอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน ลดลงมาตอนนี้เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับท่านจะได้ กล้องแบบหักเหแสงคุณภาพดี ขนาดหน้ากล้องใหญ่ถึง แปดสิบมิลลิเมตรนะครับอันนี้ใหญ่มากนะในในบรรดา กล้องดูดาวของ คนทั่วไปเนี่ยนะได้ขนาด แปดสิบมิลลิเมตรแบบหักเหแสงเนี่ยถือว่าเป็น เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งในในบรรดาแบบมือสมัครเล่นเลยนะ แล้วแล้วราคาเนี่ยถือว่า น่าจับเลยนะน่าซื้อเลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ขาตั้งกล้องดีๆแน่นๆหนักๆแบบ Equatorial นะครับแล้วก็ได้ กล้องหักเหแสงที่มีหน้ากล้องถึง แปดสิบมิลลิเมตร ส่องดวงจันทร์ไม่ต้องพูดถึงเห็นยันสิวหลุมนะ ดาวเสาร์ ถ้ากล้องใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นหักเหแสงที่ใหญ่ขนาดนี้ วันไหนที่ดาวเสาร์เข้ามาใกล้ๆหน่อยเนี่ยจะเห็นถึงถึงขั้นแบบ เป็นช่องว่างระหว่างวงแหวนวงแหวนเห็นอยู่แล้วแต่ว่าถ้ากล้องดีๆเนี่ยเขาจะ เห็นช่องว่างระหว่างวงแหวนได้เลยตัวนี้มีสิทธิ์นะครับ แล้วส่วนดาวพฤหัสเนี่ยก็จะเห็นลายเลยเห็นจุดแดงใหญ่เป็นจุดเล็กๆบนดาวพฤหัส ได้เลยก็คือมีความ คมชัดได้ความละเอียดได้อะไรเข้ามาเพิ่มเติมกว่ากล้องที่ขนาดเล็กกว่านี้ นะครับถ้าถ้าใครที่สะดวกงบประมาณนี้นะครับต่อให้เป็นมือใหม่ต่อให้เป็นมือเก่าก็แล้วแต่ ยังไงคิดว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนเลื่อนลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ตัว สีเงินเงินนะตัวขวัญใจชาว Lazada ก็ยังอยู่นะแล้วก็ยังเป็นราคาเดิมด้วยนะราคาก็ไม่ได้แพงขึ้นนะครับ ราคากลางๆอยู่ที่ประมาณ อย่างร้านเนี้ยโอเคเนี่ยสองพันห้าสิบบาท ร้านนี้ก็เป็น เขาก็ขายราคานี้มาตั้งนานตั้งนานแล้วนะ หลายคนน่าจะซื้อไปเป็นราคานี้แหละนะครับ แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นของที่ถือว่า ไม่มียี่ห้อนะไอ้ตัวเงินเงินเนี่ยเก้าร้อยคูณหกสิบเนี่ย โอ้ได้สเปคดีเลยนะ ความยาวโฟกัสนี่เก้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ ส่งผลต่อกำลังขยายได้แบบ เป็นแบบเจ็ดสิบเท่านี่สบายๆนะครับร้อยเท่านี่ก็ได้นะ แต่ว่าก็ใช้จริงๆก็สักสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้นะครับ หน้ากล้องเนี่ย หกสิบมิลลิเมตรในราคาเนี้ยในราคาแบบหลักพันต้นเนี่ย ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อคุ้มค่านะดวงจันทร์เห็นชัดนะครับ ดาวเคราะห์เห็นชัด โอเคแหละ แต่ดาวเคราะห์ที่ขนาดเล็กๆหน่อยอย่าง อย่างดาวอังคารนี่อาจจะเห็นไม่ชัด เห็นเป็นจุดแสงแดงๆธรรมดา ไม่ต่างจากตาเปล่าเท่าไหร่นะ แต่ดาวดาวเสาร์นี่เห็นวงแหวนเลย แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยก็เห็น เห็นครบองค์นะครบองค์ที่ควรจะเป็นเห็นลายบางๆด้วยซ้ำแล้วก็ ลูกน้องเขาทั้งสี่ดวงก็เห็นเหมือนกันนะครับ ดวงจันทร์ใหญ่สี่ดวงของดาวพฤหัสเนี่ยตัวนี้เห็นได้ชัดเจนนะ ก็ถือว่าคุ้มตามราคา แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือมีแค่เรื่องของขาตั้งนะครับ ขาตั้งเป็นแบบ เอ แซด นะ แต่ว่า มันดูเหมือนจะ เบาบางไปหน่อย ก็คือมันมันขยับง่าย มันไหว มันแบบมันเคลื่อนไหว มันอะไรได้ แบบมันไหวติงง่าย ก็ทำให้อาจจะ มือใหม่อาจจะรำคาญ อาจจะ ดูดาวได้ยากหน่อย อาจจะเหนื่อยขึ้นหน่อยกว่าขาตั้งกล้องที่ ที่คุณภาพดีกว่านี้ นั้นขาตั้งกล้องสำคัญนะครับ แต่มันก็มีข้อดีของของมันนะในในความเบาของมันเนี่ย มันก็เคลื่อนย้ายง่าย ยกมือเดียวได้นะครับ ขนาดกล้องก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเท่าแบบซ้อนแสงอยู่แล้วเนี่ย ก็ขาตั้งกล้องก็เบาอีกก็ ก็ถือว่าในในในข้อเสียก็มีข้อดีของมันแล้วกันนะครับ ก็ตามราคานะ อันนี้มือใหม่ก็แนะนำนะ ใครที่อาจจะ ไม่สะดวกซื้อแพงๆเป็นหลายพันบาทนะครับ ตัวนี้อาจจะมี บางร้านก็ สองพัน บางร้าน หนึ่งพันเก้าร้อย บางร้านอาจจะลงต่ำไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย ได้ อันนี้ก็ ลองหาดูไม่ต้องกลัวของปลอมนะ เพราะตัวนี้ไม่มียี่ห้ออยู่แล้วนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเป็นยี่ห้อเอ่อไอเบล นะครับ แต่เท่าที่เห็น เอกสารที่แถมมากับกล้องคู่มือหรือแม้แต่ในตัวกล่องที่บรรจุมาเนี่ยไม่ได้มี ตัวไหนที่บ่งบอกว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ซึ่งก็น่าจะ มาจากทางจีนอีก เหมือนเดิมนะครับ โอเค คุณภาพรับได้ราคารับได้ ถ้ามือใหม่อยากลองก็แนะนำเป็นตัวนี้ที่ราคาแบบเริ่มต้นจริงๆนะครับ ถอยลงมาอีกนิดนึงแล้วกันนะเป็นขนาดเล็กลงมาหน่อยแต่เล็กแบบมียี่ห้อนะ เป็นยี่ห้อเซเลสตอนนะครับเป็นเอ่อยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อที่คุณภาพถือว่า ดี แต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวท็อปของวงการนะ แต่ว่าก็ก็ดีดีกว่าซื้อของไม่มียี่ห้อเยอะนะครับ ตัวนี้นะขนาด เล็กลงมาหน่อยนะครับ ความยาวโฟกัสเนี่ยแค่สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ หน้ากล้อง ห้าสิบ มิลลิเมตร หน้ากล้องถือว่าไม่ใหญ่นะเล็กนะครับ แต่ว่าอันนี้เห็นไหมเขาแถมอะไรมานะแถม กระเป๋ามานะครับ ก็อาจจะเหมาะกับสาย เดินทางนะสายเดินทางขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ส่องนกก็ได้ กลางวันก็ส่องนกกลางคืนส่องดาวเนี่ยได้ multifunction นะแถมยัง มีการเก็บแพ็กเกจเคลื่อนย้ายได้ง่ายเพราะว่าขนาดเขาเล็กนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับ ซื้อให้น้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ลูกนะครับ อาจจะเหมาะกับเด็กก็ได้ เพราะว่าตัวเขาก็ตามไซส์เล็กน่ารักพกพาสะดวกนะครับ แต่ว่าราคายังดูยังดูถือว่าแบบบางคนอาจจะมองว่าแพงก็ได้นะ เพราะว่า ก็ไปดูตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับทาง คุณพ่อคุณแม่อาจจะพิจารณาซื้อให้ลูกนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัว แบบสะท้อนอ่าแบบอ่าใช่แบบสะท้อนแสงนะครับ ก็ยัง ก็ที่น่าสนใจก็จะมีตัวนี้ตัว ซีรีส์ Astro Master ของ Celestron เนี่ยตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่เลยนะ แล้วก็ได้ขาตั้งกล้องแบบ อี คิว เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ อี คิว เนี่ยนะครับ ขาตั้งกล้องดีโอเคเลยนะครับ มีความหนักแน่นมั่นคง นะครับ แล้วตัวนี้ราคาก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า เออมันก็ได้หน้ากล้องขนาดใหญ่อะหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ แถมรุ่นนี้จะแถมมอเตอร์ตามดาวมาด้วยก็หมายความว่า ถ้าเราเล็งดาวไหนไว้เนี่ย เราไม่ไม่ต้องแบบ มาใช้มือจับ หันตามดาว กล้องจะเงยหน้าตามดาวให้เอง ถ้าเราเปิดมอเตอร์นี้อ่าอันนี้ก็คือเป็น คุณสมบัติของการใช้มอเตอร์ตามดาวแบบแกนเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มไหม ก็ถือว่ายังอยู่ในข่ายของมือใหม่ที่อาจจะสะดวกงบประมาณแบบ สักประมาณ แปดพัน เก้าพัน หมื่นหมื่นต้นอยู่ หมื่นต้นนี่หมายความว่าหมื่นแบบนิดๆนะ แต่บางร้านก็อาจจะขาย แปดเก้าพัน ได้นะครับ เหมาะกับอะไรก็เหมาะกับการดูไอ้พวกกล้องใหญ่ๆเนี่ยบ้องใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบสะท้อนแสงเนี่ยเขาก็เหมาะกับแบบ อ่า Deep Sky Object ซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือพวกเนบิวลาพวก ดาวหางพวกเอ่อ กาแล็กซี่กระจุกดาวพวกนี้นะครับ ถามว่าดาวเคราะห์ดูดูได้ไหมก็ได้ แต่ว่าเขาจะทำมาเพื่อ การนั้นมากกว่า สิ่งที่แบบเราอาจจะมองตาเปล่าไม่เห็นฝุ่นเนบิวลาพวกนี้แต่ในกล้องเห็นเนี่ยไอ้กล้องแบบบ้องตันๆใหญ่ๆแบบสะท้อนแสงเนี่ยเขาเหมาะกว่า เพราะว่าเขากระจก บานใหญ่กว่าแบบหักเหแสงนะครับร้อยกว่ามิลลิเมตรตัวนี้ร้อยสามสิบเลยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบ แบบหวือหวากว่านี้หน่อยนะครับ ก็เออมันจะ ง่ายขึ้นมาหน่อย มือใหม่อาจจะชอบก็ได้ เพราะว่ามันได้ความง่ายในการหาดาวขึ้นมานะครับ ก็ไปดูที่ ยี่ห้อ Celestron Series StarSense Explorer ตัวนี้ก็มีความสามารถในการที่จะเชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชันแผนที่ดาวบนสมาร์ทโฟนได้ ก็เวลาดูดาวก็ไม่ต้องเล็ง เล็งใช้กล้องอ่ะ ก็คือให้กด หมุนหมุนกล้องอะหมุนเองนะใช้มือหมุนเองนี่แหละ แต่ว่าเราจะดูได้ว่ากล้องเราเนี่ยหันไปหาดาวอะไร โดย มันจะแสดงผลผ่านทางหน้าจอมือถือของเรา ถ้าตรงปุ๊บมันก็จะมีสัญญาณสีเขียวบอกว่าเล็งตรงแล้วก็เราก็สามารถไปดูที่ ในกล้องได้ก็จะเห็นตรงตามที่มันขึ้นในโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้แบบ แบบสะท้อนแสง หนึ่งร้อยสิบสี่มิลลิเมตรเนี่ยได้ขาตั้งกล้องแบบ เอ แซด หรือ Altazimuth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นกว่าบาท หมื่นสอง หมื่นสาม ส่วน กล้องตัวอื่นๆที่เป็นแบบราคาแบบคือบางคนเห็นมาแบบเฮ้ยห้าหมื่นแสนอะไรแบบเนี้ยห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่นแสนกว่าอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้องหน้าตาแบบ บ้องตันๆสั้นๆ แล้วก็มี เหมือนคล้ายๆรีโมทแปะอยู่ตรงไอ้ที่มันหมุนแกนกล้อง คล้ายๆกล้องแบบดับโซเนียนนะ อันนี้เป็นกล้องแบบเรียกว่าแบบผสมนะครับ ก็คือ การทำงานของกล้องเนี่ยก็จะเป็นแบบทั้งหักเหแสงทั้งสะท้อนแสงมีทั้งเลนส์ทั้งกระจก รวมอยู่ในกล้องตัวเดียวกัน คุณภาพก็จะดีที่สุดในบรรดาทุกประเภท แล้วก็ที่มันแพงเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาก็ติดตั้งระบบแบบ ค้นหาดาวหมุน อันนี้คือหมุนแบบออโต้เลย กดพิกัดให้แล้วเขาก็หมุนหาเอง ก็เลยราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่จริงๆราคาแพงไม่ได้แพงเพราะมันหมุนเองได้หรอก มันแพงเพราะคุณภาพของภาพที่ได้นะครับ มันเหนือกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำงานสองระบบรวมกัน อันนี้ก็อาจจะ ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ อาจจะเหมาะกับคนที่ มีกล้องอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะต้องการ คุณภาพที่สูงขึ้น อาจจะมองหาพวกนี้นะครับ กล้องแบบผสม นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อย่างที่เห็นนะ ก็ก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าราคาที่ที่มันน่าน่าสนใจจริงๆก็จะมีไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัว ตัว Power Seeker แปดสิบ อี คิว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลย ได้ทั้งดาวเคราะห์ ได้ทั้ง วัตถุอวกาศลึกด้วย เพราะว่าหน้ากล้องเขาเนี่ยถือว่า ถือว่า ใหญ่เหมือนกัน แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ เนบิวลาได้ กาแล็กซี่ได้ กระจุกดาวได้ แต่มันก็มีตัวหนึ่งนะที่ที่เป็น ที่เป็นใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรก็มี แต่ว่าราคาเนี่ยโดดขึ้นไปเกือบหมื่น นั้นถือว่า เอา แปดสิบ แบบ ห้าพันเก้าร้อย นี่ถือว่าก็ยังคุ้มกว่านะ ยังไงยังไงก็ยังเชียร์ตัวนี้อยู่นะครับ โอเค วันนี้มีเท่านี้ก่อน ตัวเลือกมีไม่มากนะครับ ราคาก็ไม่ได้มีแบบหวือหวามาก นะครับ ก็แนะนำเป็นตัว ตัวเดิมๆที่เคยบอกนั่นแหละราคายังถือว่าคุ้มอยู่นะครับโอเคนะถ้าใครมีสงสัยอะไรนะครับสอบถามเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้พูดไปหรือพูดให้ข้อมูลที่อาจจะผิดพลาดไปเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าหรือมีอะไรที่มัน ว้าวขึ้นมานะครับมีลดราคาเหลือบาทเดียวอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะรีบมาบอกกันนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ